สวัสดีครับ อีสานหว่านสะครับ วันนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งแปลงเกษตรครับ แปลงนาที่ผมได้ปรับเปลี่ยนให้เป็นแปลงเกษตรครับ ที่ถ่ายให้พี่ให้น้องมาเบิ่งคลิปก่อนๆ แล้วครับ ช่วงกำลังเก็บเกี่ยวข้าวครับ วันนี้ก็เลยมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ ว่าคืบหน้าไปฮอดไสแล้ว ขุดดินขุดดอนขึ้นมาเตรียมปลูกสิ่งปลูกของได้หลายได้น้อยส่ำใดครับ ที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับ คืบหน้าไปเติบหนึ่งแล้วครับ ถ้าขึ้นอีกจักหน่อยก็คือสิปลูกของได้ครับ อุปสรรคก็คือที่เห็นนี่แหละครับ น้ำแน่ ขี้หินขี้ตมแน่นะครับ ทางนี้เหนียวครับ เหนียวก็ขุดยากครับ ครับ ทั้งร่องต่อแดนนี่ก็ขุดได้เลิกเติบแล้วครับ น้ำซึมมาหลายแล้วครับนี่ ถือว่าโอเคแล้วครับ ร่องนี้ก็คือสิพอแล้ว เดี๋ยวขุดร่องอื่นแล้วครับ เพราะว่าน้ำมันหลายแล้วครับนี่ ถือว่าเลิกใช้ได้แล้วครับ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาได้แล้วครับ น้ำจังหลายเลยครับ ก็สิเหลือแต่ทางพุ้นแล้วครับ ทางกอละไม้พุ้นแล้วครับ ที่เป็นขุดยากจักหน่อย เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งครับ ครับ ทางนี้มันเป็นขี้ดินแฮครับ มันก็เลยขุดยากจักหน่อย ผมก็เลยยังบ่ทันได้ขุดครับ เปิดหน้าดินไว้ เสียบพลั่วลงไปเป็นขี้ดินแฮเลยครับนะ ขุดยากเติบหนึ่งแล้วครับ ค่อยขุดไปได้แล้วครับ ทางใดขุดง่ายก็ขุดไปก่อน นี่ขี้ดินแห่ครับ ใช้เวลาเติบหนึ่งแล้วครับ ทางนี้ครับ ครับ นี่ก็ปลูกต้นพร้าวได้ต้นหนึ่งแล้วครับนี่ ส่วนทางหน้านี่ก็ยังบ่ได้เอาขึ้นหลายครับ ดินครับนี่ เป็นขี้ตม เป็นขี้ดินแห่ผสมกันครับ เลยยังบ่ได้ขึ้นปานใด ไปเฮ็ดทางมันง่ายก่อนครับ คือสิใช้เวลาอีกสักพักแล้วครับ เราจะเอาดินเอาดอนขึ้นได้ สามารถปลูกได้ก็ได้ครับ ก็มีความคืบหน้าจั่งใด เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งใหม่ครับ คลิปนี้ก็คือสิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกท่านครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้คือสิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ